โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามของ TikTok นะครับสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มยอดติดตามของ TikTok นะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้มาที่หน้า Google ได้เลยนะ แล้วก็search คำว่า LIKE-KM นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์ของ LIKE-KM ด้านบนสุดนะครับ ก็ ให้ทุกคนสามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ หลังจากเรามาหน้าเรียนครับ ใครที่ยังไม่ทำคลิกนะครับ ก็ให้ทุกคนกดสมัครสมาชิกได้เลยนะ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะครับ ชื่อผู้ใช้ อีเมลรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องที่เหลี่ยมดูด้วยนะครับงั้นจะไม่สามารถสมัครได้นะครับ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ใน2ช่องนี้นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะ นี่นะครับ ก็ให้ทุกคนไปดูคำว่าโปรโมทตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือกโปรโมทที่เราต้องการใช้บริการได้เลยนะครับ จะมีพวกเฟซ IG TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถเลื่อนดูได้นะผมจะเลือกเป็นบริการแนะนำของ TikTok นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะครับ จะเป็นตัวผู้ติดตามนี่นะครับ ตัวแรกเลยนะ คุณภาพดีนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ลิงก์ครับ ให้เรามาที่หน้า TikTok ของตัวเองได้เลยครับ ที่เราต้องการเพิ่มผู้ติดตามนะ ผมจะเลือกเป็น TikTok Profile นี้นะครับ ก็ให้ทุกคนสามารถคัดลอกลิงก์มาได้เลยนะครับ แล้วก็ เอามาวางส่วนของลิงก์ครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกปริมาณที่ต้องการปั๊มนะครับ ผมจะ test สัก 50 คนนะครับ นี่นะตอนนี้ก็ผมมีประมาณ 210 คนนะครับ เพิ่ม 50 คนก็ 20 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะครับ ก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ เขาบอกขั้นต่ำ100ก็กดใส่100นะครับ อันนี้นะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ รหัส 8524 ก็ให้ทุกคนจำรหัสตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ไปที่ว่าสั่งซื้อได้เลยนะ จะมีบอกอยู่นะครับสถานะนะ ตรงนี้ก็สถานะรอดำเนินการอยู่นะครับ ก็สามารถมา รอยอดขึ้นได้เลยนะครับ ตรงนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่เติมเงินก่อนนะครับ แล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับ มี3ช่องทางให้เลือกนะ สแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะ แล้วก็ซองเปา Wallet นะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะ ในส่วนของบริการทั้งหมดก็สามารถเช็คได้ที่นี่นะครับ ก็จะมีบริการในราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะ ก็ให้ทุกคนสามารถมาเลื่อนดูได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการติดต่อมินนะครับ สามารถติดต่อมินผ่านทางตั๋วหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะ สามารถแจ้ง เติมเงินไม่ เข้ายอดไม่ขึ้นก็สามารถแจ้งมินได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้ก็มีประมาณ 210 ผู้ติดตามนี้ทุกรอบนะครับ ให้ผมจะตามมาตอนที่ผู้ติดตามขึ้นเลยนะ โอเคครับผมก็ตอนนี้ผ่านประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ยอดผู้ติดตามที่เราปั๊มไปเมื่อสักครู่ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนแรกก็มีประมาณ 210 นะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 260 แล้วนะครับ ที่เราปั๊มไปเมื่อสักครู่ประมาณ 50 คนนะ สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มผู้ติดตามของ TikTok นะครับ แบบง่ายๆราคาไม่แพงนะครับ ก็สามารถค้นหาคำว่า ไลค์เกมใน Google ได้เลยนะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะ ที่ผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ วันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ